สวัสดีครับ SNMark เครื่องซีลขอนำเสนอเครื่องซีลมือกดรูปแบบใหม่ครับ เครื่องซีลมือกดรุ่นความยาวพิเศษนะครับ รุ่นนี้ออกแบบมาสำหรับซีลปากถุงที่กว้างๆที่เครื่องซีลมือกดรุ่นทั่วไปทำไม่ได้นะครับผม โดยทาง SNMark มีจำหน่ายทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรก ME 600 HN รุ่นนี้ปากถุงต้องกว้างไม่เกิน 24 นิ้วหรือ 60 เซนติเมตรนะครับ หรือถ้ายังไม่พอเรามีรุ่นนี้ครับ 1000 HN รุ่นนี้สำหรับถุงที่ปากถุงกว้างได้ถึง 1 เมตรนะครับ หรือว่า 100 เซนติเมตรนะครับ โดยเครื่องซีล 2 รุ่นนี้ทำจากเหล็กหนาเคลือบสีอย่างดีนะครับผม ยี่ห้อ MEC สินค้านำเข้าประเทศไต้หวันรับประกัน 1 ปีครับผม วิธีการใช้งานนะครับ นี่คือสวิตช์เปิดปิดการทำงานนะครับผม เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว volume ปรับอุณหภูมิความร้อนนะครับผม